ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการนะครับ สร้าง workspace นะครับหรือว่าสร้างนะครับเป็นหน้าลักษณะของการทำงานของเรานะครับที่เราต้องการ นะครับ เพราะในลักษณะของตัวเครื่อง Vista นะครับเขาจะมีตัว workspace ให้เราอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งวิธีการดูนะครับเราสามารถไปที่รูปเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่ load workspace นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น workspace นะครับที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ เขาจะมีค่า DMI APHA นะครับหรือว่า Beer Color นะครับ Gardner นะครับ JP Petroleum นะครับหรือว่า Transmission นะครับ Transmission Haze Turbidity นะครับอันนี้คือเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมนะครับจะเลือกเป็น Workspace ของ Yellowness Index นะครับผม จิ้มนะครับให้มีจุดสีดำขึ้นนะครับแล้วกดโหลดครับ นะครับพอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะเป็นลักษณะของตัวค่า Y นะครับหรือว่า Yellowness Index นะครับตัว SMD 1925 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น YI ของตัว SAME 313 นะครับ ที่แหล่งแสงคือ C/2 ตัวนี้ก็จะเป็น YIE 313 ที่แหล่งแสง D 65/10 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเราก็สามารถเลือกได้ครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับ วิธีการเลือกนอกจากกดเข้าไปที่เฟืองรูปเฟืองใช่ไหมครับ ก็คือเราก็มาจิ้มนะครับที่มุมขวาล่างนะครับ ตรง Workspace นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราต้องการ Workspace ตัวไหนนะครับ อย่างเช่นต้องการ APHA นะครับจิ้มแล้วก็กดโหลดได้เลยครับนะครับ ก็จะเป็นค่า Data ที่เขานะครับมีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ เราสามารถนะครับเลือกดูเลือกใช้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้ตัว APHA ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ นะครับ หรือว่าเราจะดูเรื่องของตัว transmission นะครับ กดเข้าไปครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า Y transmission นะครับ ในแต่ละแหล่งแสงนะครับที่เขาจะโชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกนะครับว่าเราจะเลือกใช้ workspace นะครับ จากที่เราสร้างไว้ยังไงนะครับ ส่วนวิธีการสร้างนะครับผมอันนี้เราก็จะพาไปที่ เป็นตัวของ default ก่อนนะครับ ไปโหลดนะครับ โอเคครับ ก็เราจะเลือกเป็น workspace นะครับ เป็นตัว default นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่เราต้องการ นะครับ Data ทั่วไปก็คือจะมีค่า L star A star B star แล้วก็ delta L star delta A star แล้วก็ delta B star นะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการนะครับ create workspace ของตัวเองนะครับ หรือว่าสร้าง workspace ของตัวเองนะครับ ก็คือเราก็ทำการเลือกนะครับสเกลที่เราต้องการก่อนนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ผมเอาตัว L L E B C E L B อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะเพิ่มตัว ค่าของ ตัว induce นะครับ ซึ่งผมจะขอเป็นตัว iCUMSA นะครับ iCUMSA 420 นะครับ กด apply ไปนะครับ อันนี้ก็จะคือจะเพิ่มมานะครับ อันนี้คือจะเป็นสำหรับตัว default ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเรานะครับ ก็คือเราก็จะทำการ นะครับ save workspace นะครับ เป็นของเราเองนะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าเราต้องการ save ทับไหมนะครับ ซึ่งอันนี้คือจะให้กด no นะครับ แล้วเราก็สร้าง workspace นะครับของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sweetener นะครับ หรือค่าความหวานนั่นเองนะครับ กด save ไป นะครับ แล้วคราวนี้ครับ workspace ของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงมุมขวาล่างนี้ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นชื่อว่า workspace นะครับ แล้วก็เป็นตัวคำว่า sweetener นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจิ้มเข้าไปดูนะครับเนี่ยฮะ ตัว workspace ของเรานะครับ จะคือเป็น sweetener นะครับ ที่เราเลือกอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของถ้าเรากลับไปเลือก default ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ default นะครับ โหลด นะครับ ก็จะเป็นตัวแค่ L star A star B star นะครับ แล้วก็ delta L star delta A star แล้วก็ delta B star เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของตัวที่เรานะครับเลือกเป็น sweetener นะครับ กดโหลดนะครับ ก็จะมีตัว iCUMSA เพิ่มเข้ามานั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ เพิ่มนะครับ หรือว่าวิธีการสร้างนะครับ workspace นั่นเองครับผม